ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะ วันพุธที่ 13 มีนาคมนะ คือวันนี้โยจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตนะ แล้วก็สุขภาพของเรานี่แหละ จริงๆจะมาพูดเรื่องสุขภาพแหละเป็นหลักนะ แต่ว่าอยากจะโยงเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิต เพราะว่าวันนี้โยเองก็ได้รับการ ต่อเบี้ยประกันชีวิตนะ ประกันสุขภาพด้วยนะ ที่ได้รับลดหย่อนเบี้ยลดลงก็ถือว่าพอสมควรของบริษัทแห่งหนึ่งนะ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณพี่ท่านหนึ่งด้วย เดี๋ยวโยให้เครดิตไว้ในเมนต์แล้วกันนะ ยังไม่ขอเอ่ยชื่อณตรงนี้นะครับ คืออย่างนี้ฮะ คือว่าเดิมทีเนี่ยจุดประสงค์ในการทำประกันเนี่ย ย้อนกลับไปประมาณสัก15-16 ปีที่โยเริ่มทำประกันฉบับแรกนะก็คือจุดประสงค์เพื่อที่จะลดหย่อนในส่วนของภาษีเป็นหลักนะครับเพราะว่าเรามีรายได้จากงานประจำแล้วก็มีรายได้จากธุรกิจส่วนตัวจากครอบครัวเนี่ยมาผนวกรวมกันด้วยนะแล้วก็ยังมีรายได้จากช่องทางอื่นอีกเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ ฐานในส่วนของตัวการคำนวณภาษีเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงนะเราก็เลยต้องหาวิธีการที่เราจะบริหารจัดการในส่วนของการ ลดหย่อนนะตามช่องทางที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้นะครับก็คือการ ช่องทางการลงทุนบ้างช่องทางการ ซื้อประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพนะครับผมก็ใช้สิทธิ์ในช่องทางตามที่กฎหมายกำหนดมาโดยตลอดนะครับก็จะตึงๆฮะเราจะไม่ซื้อเกินอยู่แล้วเพราะว่าซื้อเกินในความรู้สึกเราก็คือขาดทุนใช่ไหมครับแต่ว่า บางช่วงสุขภาพเรามันไม่ค่อยดีนะก็มีบางช่วงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบางช่วงเรานอนโรงพยาบาลนี่นอนยาวนะหรือป่วยยาวนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆหลายคนที่รู้จักเป็นเพื่อนสนิทเราจะทราบว่าตัวโยเองเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่มีความสม่ำเสมอด้าน รูปร่างนะแล้วก็น้ำหนักนี่จะไม่สม่ำเสมอนะมันมีการขึ้นลงได้30กิโลนี่บางทีเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับผมก็ถ้าเป็นเพื่อนสนิทก็จะทราบกันดีนะครับทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าตอนที่เราสมัครประกันไปเนี่ยช่วงนั้นเองเนี่ยร่างกายเราเป็นยังไงนะครับผมบังเอิญว่าตอนที่สมัครกับบริษัทประกันที่แห่งนี้นะครับตอนนั้นก็ได้พี่ท่านเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่สุขภาพมันไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็มีภาวะน้ำหนักเกินด้วยนะครับเกินเยอะไหมฮะคือปัจจุบันน้ำหนักอยู่ประมาณ58 59ตอนนั้นน้ำหนักเกือบ90นะครับ ก็เกินน่าจะพอสมควรนะคือตอนนั้นนี่ต้องบอกเลยว่า ยกตัวอย่างบางค่าที่พอพูดได้แล้วกันนะอย่างไตรกลีเซอไรด์อ่ะตอนนั้นอ่ะ ตอนที่สมัครประกันที่500นะฮะไตรกลีเซอไรด์500เพื่อนๆนะฮะแล้วถามว่าตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ตรวจเมื่อประมาณสัก เดือนที่ผ่านมามั้งครับก็อยู่ประมาณ65นะครับตอนนั้น500นะตอนนี้ประมาณ65นะครับผมค่า เรียกว่า LDL แล้วกันนะก็คือไขมันไม่ดีนะครับคือตอนนั้นนี่ตรวจนี่น่าจะพุ่งไปมาสัก200กว่านะฮะตอนนี้อยู่ก็ ปกติฮะอยู่ประมาณ120 130อะไรประมาณนี้นะครับก็พูดในบางค่าที่พูดได้แล้วกัน ก็เห็นได้ชัดว่าตอนที่สมัครไปบริษัทประกันเขาก็ให้อยู่ใน เขารับทำประกันแหละแต่ว่าจะอยู่ในเกณฑ์สุขภาพที่ไม่ใช่ระดับดีนะก็เขาก็อยากให้ทำ ผ่านมา1ปีนะครับผมเราก็ใช้สิทธิ์นะครับในการที่เราจะพิสูจน์ตัวเองว่าเราอยู่ในเกณฑ์สุขภาพที่ดีหรือเปล่านะก็ใช้สิทธิ์นั้นนะก็ขอบคุณพี่ท่านนี้มากนะที่อำนวยความสะดวกให้นะครับก็มีการไป ตรวจร่างกายนะที่โรงพยาบาลนะมีการวัดค่าในร่างกายต่างๆนะครับผมแล้วก็ผลออกมาก็คือเราก็ได้รับสิทธิ์นั้นก็คือว่าบริษัทประกันก็ลดเบี้ยให้นะครับผมก็เรียกว่าลดให้ มันกี่เปอร์เซ็นต์ดีอ่ะมันน่าจะราวๆสัก เกือบหาร2นะ60น่าจะประมาณ 50% ได้นะลดลงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็ ไอ้ที่ลดเบี้ยหรือไม่ลดเบี้ยเนี่ยสำหรับโยไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับก็คือเราก็มีกำลังที่จะจ่ายได้แหละแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยมันไม่ได้อยู่ที่การได้รับลดหย่อนเบี้ยหรือไม่ได้รับการลดหย่อนเบี้ยนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าความเป็นจริงเราเป็นยังไงคือสุขภาพเราที่เราได้มาคือสุขภาพเราดีขึ้นนะฮะ สุขภาพเราดีขึ้นเราแข็งแรงขึ้นนะการเจ็บป่วยเราน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ โยคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะสามารถทำได้นะก็โยมาเล่าเรื่องการ พฤติกรรมตัวเองแล้วกันที่ว่าทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะจากที่ช่วงที่ผ่านมานะก็คือทำยังไงบ้างก็ ส่วนตัวเนี่ยก็จะ ออกกำลังกายสม่ำเสมออันนี้ออกอยู่แล้วแต่ตอนนี้ เราจะไม่ได้ออกกำลังกายแบบหนักมากนะออกกำลังกายปานกลางนะเพราะเราเชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยบางทีมันไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักลดลง แบบมีนัยยะนะแต่จริงๆสิ่งที่ทำให้น้ำหนักลดลงหรือทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้เนี่ยบางทีมันอยู่ที่การกินนะมันไม่ได้อยู่ที่การออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงนะใช่ทำให้ หัวใจเราแข็งแรงเนอะ cardio อะไรเงี้ยแล้วก็ weight training ก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับแต่ว่าถ้าจะควบคุมน้ำหนักบางทีมันอยู่ที่การกินแล้วก็การปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตด้วยเหมือนกันนะเช่นการกินก็อย่างโยเองก็จะทำแบบ IF มานะฮะก็กินวันละ2มื้อนะก็มื้อเรียกว่ามื้ออะไรดี <laughs> มื้อสายแล้วกันนะฮะเป็น brunch แล้วกันก็จะรับประทานในช่วงเวลาประมาณสัก 11:30 นนะฮะอันนี้ก็จะรับประทาน ไม่หนักมาก นะส่วนใหญ่ก็เป็นกาแฟบ้างเป็นสลัดบ้างก็แล้วแต่หลากหลายนะครับแล้วแต่วันที่ก็ขนมปังบ้างแซนด์วิชบ้างอะไรก็แล้วแต่แล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็ช่วงประมาณบ่ายสามนะเราจะกินช่วงประมาณบ่ายสามนะเราจะไม่รับประทานที่เย็นกว่านั้นแล้วแล้วก็คำสุดท้ายเราจะกินก็คือไม่เกิน 4 โมงเย็นนะฮะมื้อบ่ายสามและมื้อกินค่อนข้างหนักก็เป็นชาจะเป็น อะไรก็ได้สเต็กก็ได้เป็นชาบูก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็จะรับประทานเวลา2มื้อแล้วก็หลังจาก4 โมงเย็นเราจะไม่รับประทานในส่วนของอาหารเลยนะก็มีการดื่มน้ำบ้างนะครับแล้วก็รับประทานทีก็คือประมาณ 11 โมงครึ่งของอีกวันหนึ่งเลยนะครับผมก็ได้ผลนะก็มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า โยสามารถทำในส่วนของ IF เนี่ยได้ผลดีเลยทีเดียวนะครับผมก็น้ำหนักจากที่เคยอยู่ประมาณสัก90 ก็อยู่ที่ประมาณ58แต่ต้องบอกก่อนอื่นนะคือโยเป็นคนที่น้ำหนักมันผันผวนได้ง่ายนะฮะคือไม่ใช่ว่าไม่เคยน้ำหนักขึ้นหรือไม่เคยน้ำหนักลงเลยคือวัฏจักรเนี่ยคือเกิดมาในชีวิตเนี่ยประมาณ 3-4 ครั้งแล้วคือเป็นคนที่น้ำหนักมันสามารถที่จะสวิงขึ้นลงในช่วงระหว่าง30 กิโลเนี่ยเรื่องปกตินะในส่วนตัวเอง ก็สามารถที่จะปรับในส่วนของชีวิตแล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้นะก็ภูมิใจครับที่ได้ เรียกว่าร่างกายเราแข็งแรงเนอะแล้วก็ได้ผลพวงมาก็คือในส่วนของ ประกันก็เห็นในส่วนของค่าต่างๆของร่างกายเราแล้วก็มีการที่จะ ปรับในส่วนของฐานร่างกายเกณฑ์ร่างกายเราให้อยู่ในเกณฑ์ร่างกายปกติทั่วไปอะไรประมาณนี้ค่าต่างๆในร่างกายก็ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆก็มาแชร์ครับว่าทุกคนก็สามารถทำได้แหละถ้าว่ามีความพยายามนะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพักผ่อนนะก็นอนหลับนะครับโยก็จะพยายามนอนวันละ8ชั่วโมงแล้วนะครับจะนอนตั้งแต่ประมาณสัก5 ทุ่มนะตื่นทีก็ประมาณ8 โมงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับคือพยายามให้ร่างกายนอนครบ8ชั่วโมงนะครับหรือ8ชั่วโมงขึ้นไปก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็แต่ค่อนข้างซีเรียสการนอนนอนก็นอนเลย นะครับโยเองมีการไปพบหมอเนี่ย หลายศาสตร์นะแพทย์ปัจจุบันก็พบนะแพทย์ฝังเข็มก็พบนะครับแพทย์ฝังเข็มแพทย์จีนเนี่ยก็ไปพบนะหรือแพทย์แผนไทยเองเนี่ยก็ไปพบเหมือนกันเพื่อจะได้รับการรักษาให้ คือนอนมันหลับแหละแต่ว่าอยากจะนอนแล้วหลับแล้วไม่ได้ตื่นระหว่างคืนเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสกับการนอนแล้วก็จะไปพบหมอ ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นประจำเลยนะครับผมก็คิดว่าการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นการพักผ่อนและทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้นะครับเพื่อนๆก็มาแชร์กันครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้นะให้สุขภาพดีนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ